มาครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูออฟฟิศกันนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาปรับปรุงนะครับซุ้มเห็ดครับ ซุ้มเห็ดนะเป็นซุ้มนั่งเล่นนะครับแล้วก็ทำจาก หญ้าคาหรือว่าหญ้าแฝกนั่นเองนะครับ อันนี้เราก็นำมารีโนเวทใหม่ครับเพราะว่าของเดิมเนี่ย เขาค่อนข้างจะทรุดโทรมเก่ามากแล้วนะครับเราก็ ให้ช่างมาทำใหม่นะครับ ซึ่งงบประมาณนะครับไม่แพงเลยนะครับ ใช้งบประมาณไปเนี่ยไม่ถึง 2,000 บาทครับนี่เลยเริ่มต้นเนี่ยเราไปได้หญ้าคามาครับก็คือเป็น แฝกนะครับเขาเรียกแฝกเนาะแล้วก็ได้มาในราคาตับละ20 บาทเองครับคุณผู้ชม ถูกมากนะครับ20 บาทเนี่ยกว่าจะ ไปเกี่ยวหญ้าคามานะครับมาตากให้แห้ง แล้วก็มากองให้เป็นตับๆแบบนี้นะครับเขาขาย20 บาทครับแถวบ้านเนี่ยเขาขายกันเท่าไหร่นะครับแบบนี้นะครับ บางที่อาจจะขาย25 30ก็ว่ากันไปนะครับแต่นี้ก็ ยาวประมาณเมตรยี่นะครับแล้วก็เขาขายอยู่ที่ ตับละ20 บาทครับ1ซุ้มเนี่ยมันใช้ประมาณ30 ตับนะครับ30 ตับ แล้วก็ซุ้มเนี่ยเรารีโนเวทจากของเดิมของเก่าเนี่ยนะครับ ก็คือ มีเสาบ้านนะครับเสาบ้านเก่าแล้วก็ เสาเนี่ยมันไม่ได้ใช้งานนะครับ มีว่างแค่2เสาเองนะครับเอาไปสร้างอะไรมันก็คงไม่ได้นะครับ2เสาเนี่ย ก็เลยมาทำซุ้มเลยได้2ซุ้มครับ นี่เลยเสามันก็ยาวมากเลยนะครับคุณผู้ชมยาวประมาณ 4-5 เมตรอะแล้วก็ฝังลงไปในดินเนี่ยลึกมากเลยนะครับลึกไป 60-70 เซนนะครับ แล้วก็มีเหล็กเก่าอยู่นะครับเหล็กเก่าที่เหลือจาก สร้างบ้านสร้างออฟฟิศนะครับเก็บไว้แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ครับ เอาเศษเหล็กมาต่อแล้วก็ทำเป็นเหมือนกับก้านร่มแบบนี้ครับทำเป็นซุ้มเห็ดนะครับแล้วก็ ขึ้นโครงครับให้มันเป็นรูปแบบกลมๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ใช้เป็นตะแกรงไวเมด ตะแกรงไวเมดคือที่เอาไว้ปูพื้นเทปูนนี่นะครับผม นี่มันมีตะแกรงไวเมดเก่าอยู่เหลือก็ เอามาคลุมครับคลุมอีกทีหนึ่งคลุมเหล็กเนี่ย ที่มัน ทำเป็นเหมือนกับกั้นโครงร่มเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในสวน นะครับก็มีรูปปั้นน้องเป็ดด้วยนะครับ นี่ซุ้มที่เสร็จแล้วนะครับ เราใช้หญ้าคานะครับ มุงไป ทั้งหมดนะครับ30 อันด้วยกันนะครับ30 อันแล้วก็ มุงแบบโค้งไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็น้องไก่เดินบนสนามหญ้าเขียวๆเลยนะครับ นี่สวยมากแล้วก็ตามถ่ายไก่ ให้คุณผู้ชมดูไปด้วยนะครับพร้อมๆกันไปนะครับ ก็ล้าวค่อนข้างจะกว้างใหญ่เลยอันนี้ มีน้องไก่นะครับเลี้ยงไว้สำหรับโชว์นะครับลูกค้าของเราครับ อันนี้ก็20 ตัวครับ ให้เขาเดินเล่นนะครับจิกกินหญ้านะครับกินแมลงต่างๆครับ ก็บรรยากาศสวยดีครับผมชอบครับ นี่เลย ระหว่างที่เราถ่ายซุ้มแล้วก็ถ่ายไก่ไปด้วยเนาะชมบรรยากาศด้วย ช่างก็เป็นหลานๆนะครับ จ้างมา2คนนะครับคนละ350บาทนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจ้างเท่าไหร่ก็ให้เท่านี้พอนะครับ350แล้วก็นี่นะครับมุงไปแล้วนะครับตับแรกครับผม นี่เราก็ใช้ลวดผูกนะครับตัดเป็นลวดแบบท่อนสั้นๆแล้วก็เอาผูก ติดกับโครงตะแกรงไม้เมดนะครับ นี่เลย ใช้ครีมผูกครับ ให้ช่างเขาทำนะครับเขาก็จะ ดัดไปด้วยนะครับต้องแต่งจัดทรงด้วยนะครับเพราะว่าหญ้าคาเนี่ยเขามุง เขากองมามันจะเป็นด้ามจะเป็นก้านไม้ไผ่เนาะแล้วมันก็จะตรงๆครับแล้วก็ต้องมาดัดให้มัน ได้รูปทรงแบบโค้งไปเรื่อยๆครับ ก็ไล่ชายด้านล่างก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยมันทำง่ายมากเลยนะครับบางคนอาจจะใช้วัสดุอื่นทำก็ได้นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยผมชอบเพราะว่า คือมันถ้ามุงจากหญ้าคาเนี่ยมันได้ความรู้สึกเหมือนกับ เราใช้วัสดุธรรมชาติเนาะมันก็จะให้ความรู้สึกแบบร่มเย็นนะครับ บรรยากาศแบบลมพัดให้มันชายมันพลิ้วๆนะครับสวยดีครับ นี่ปลูกต้นไม้ครับบรรยากาศ บรรยากาศรอบๆนะครับ คือมันทำง่ายนะครับซุ้มแบบนี้ครับ ใช้วัสดุ ก็คือหลักๆเนี่ยก็จะมีเสา นะครับเสาก็ฝังลงไปลึกๆหน่อยนะครับแล้วก็ โครงก็ใช้เป็นโครงเหล็กนะครับ บางคนเนี่ยเสาเราไม่มีไม้แบบเป็นเสาๆแบบนี้ใช่ไหมก็อาจจะประยุกต์ก็ได้นะครับอาจจะใช้ไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ ลำใหญ่ๆนะครับมัดเป็นแบบสัก5ลำ6ลำอย่างเงี้ยครับผมมัดให้เขาเป็นแบบ กอใหญ่ๆนะครับแล้วก็ทำเป็นเสาเดียวนะครับ ตรงโครงเราอาจจะใช้เหล็กก็ได้หรือจะใช้ไม้ไผ่ก็ได้หรือไม้ยูคาก็ได้นะครับแล้วแต่ตามสะดวกครับนี่ครับก็มุงไปรอบๆแบบนี้ครับใช้มุงจากทางด้านล่างนะครับขึ้นไปทางด้านบนนะครับ นี่ก็ดัดให้มันโค้งไปเรื่อยๆนะครับ ทำไม่ยากครับ นี่เลยใช้ลวดนะครับใช้ลวดเป็นตัวบังคับให้เขา มัดให้อยู่นะครับ อันนี้มันอยู่ได้เป็นปีเลยนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะทนเหมือนกันแล้วก็ ตอนครั้งแรกทำก็น่าจะ3ปีได้ครับกว่าจะได้มาเปลี่ยนอีกทีหนึ่งครับ ตัวตะแกรงไม้เบสเขาก็ยังอยู่เลยมันอาจจะเป็นสนิมมั่งแต่ก็ ไม่เป็นไรนะครับยังคงแข็งแรงอยู่นะครับ ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ จะเห็นเป็นเหมือนกับโคมไฟระย้านะครับอันนี้ก็ทำเองนะครับอันนี้ ทำมาจาก ก้านเขาเรียกอะไรอะดอกของ มะพร้าวอะครับผม ทำมาจากช่อดอกของมะพร้าวนะครับแล้วก็เอามาทำให้เป็นรูปดอกไม้นะครับแล้วก็ติดหลอดไฟข้างในครับทำเป็นโคมไฟก็แปลกดีเหมือนกันนะ อุ้ยแต่ทนมากนะอันเนี้ยเกินแบบ 5-6 ปีอะ นานมากโยนโยนฟึบอ้าวนะครับ นี่ก็ใช้วิธีการโยนเอานะครับ ก็ต้อง แม่นทั้งคนโยนแล้วก็คนรับนะครับ ไม่ต้องส่งให้เสียเวลานะครับใช้วิธีการโยนเอาก็มุงไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับนี่ ยาคาเขาก็ผิวสวยแบบนี้ครับเวลาลมพัดเนี่ยมันจะได้บรรยากาศ ในการรับลมครับผมอันนี้ก็เอาไว้สำหรับมานั่งเล่นได้นะครับช่วงเย็นช่วงเช้าอย่างเงี้ยครับมาจิบกาแฟบริเวณใต้ซุ้มได้เลย สบายๆนะครับ บรรยากาศตรงออฟฟิศนะครับเราก็จะ มีสนามหญ้านะครับแล้วเราก็จะมีเล้าไก่นะครับเป็นจุดต่างๆไว้นะครับเป็นตัวอย่างหลายเล้ามากๆเลยนะครับเพื่อ ใครชอบเล้าไหนนะครับดูตัวอย่างเล้าไก่แล้วชอบก็ลองเอาไปทำกันดูได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเล้าไก่นะครับที่ ประมาณ50ตัวนะครับอันนี้เลี้ยงได้50ตัวเลยแล้วก็ วางระบบน้ำไว้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็นคุณเมมาสเตอร์นะครับเขาก็มา ช่วยนะครับเป็นพรีเซนเตอร์ในการวางแกบให้นะครับ ช่างก็มุงหญ้าคาไปนะครับแล้วก็ไก่ก็เดินไปด้วย ดีนะ นะครับไก่ก็มาดูช่างด้วยเอ้ยตรงนี้น่าจะร่มดีนะอย่างเงี้ย ใครมาทำไว้ให้เราเนี่ยดีเหมือนกันเนาะ ร่มดี ไก่ว่าอย่างนั้นนะครับ ไก่ก็จิกคุยเคียกินแมลงนะครับแล้วก็จิกกินหญ้าเดินเล่นไปนะครับชมนกชมไม้ชมวิวไป โอ้ซุ้มเนี่ยเวลาถ่ายนะครับ มันก็สวยดีเหมือนกันนะค่อนข้างจะกว้างเลยนะครับ โอ้สวยงาม โยนไปนะ ถ่ายดอกกุหลาบนิดนึงนะครับมีอยู่2ดอก นะครับ มันก็มุงไม่ยากนะครับแบบเนี้ย นะครับอันนี้ราคาที่เราบอกนะครับว่าตับละ20 บาทถูกมาก20นะครับ20เนี่ยถูกมากๆเลยนะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วสวยงามมากๆนะครับ หูยถ้าใครเอาไปทำซุ้มแบบนี้นะครับ คืองบเนี่ยถ้า30อันใช่ไหมอันละ20 บาทก็600นะครับจ้างช่างมา2คนคนละ350 600บวกกับอีก700ก็เป็น 1,300 นะครับนี่ให้ดูดอกกุหลาบกำลังบานเห็นไหม นะครับอันนี้ช่างก็ใช้วิธีการโยนเอานะครับโยนขึ้นไป โยนไปแล้วก็มัดลวดมัดลวดนะครับ ไม่ยากเลยนะครับใช้ระยะเวลาแป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ช่างก็โอ้ย อีนี่ขวางจังเลยนะครับ ไอ้โคมไฟ ดอกมะพร้าวเนี่ยนะครับ บานไปบานมานะครับขวางทางช่างมากนะครับ อุ้ยแต่มันทนจริงๆนะเนี่ยโอ้โห ผมทำไว้ต้องบอกว่าย้ายมาหลายที่แล้วนะครับหลอดไฟพังไปหลายอันแล้วแต่โคมไฟยังอยู่นะครับ ไอเดียดีนะครับ คือ ไปได้ ก้านมะพร้าวไอ้ตรงนี้เนี่ยจากหลังบ้านนะครับแล้วก็ เอามาทำเป็นช่อดอกนะครับ อันนี้ก็เป็นเล้าไก่นะครับตัวอย่างเล้าไก่ นี่ว้าวนี่นะครับอันนี้ก็คือเป็ดแมนดารินนะครับก็ปล่อยออกมาเดินเล่นแบบนี้อันนี้เป็ดคอดักครับ ว้าวสวยมากๆตัว น่ารักน่ารักเลยเดินปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็ดสายพันธุ์ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับแล้วก็ ให้ความสวยงามเป็นเป็ดต่างประเทศนะครับอันนี้เลี้ยงไว้ดีนะครับเป็ดคอดักนี่นะครับ เขาจะ สามารถออกลูกได้ทั้งปีนะครับตัวเป็ดคอดักครับส่วนเป็ดแมนดารินเนี่ย สวยมากๆเหมือนกันนะเป็นเป็ดที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในโลกนะครับแต่อันนี้เขาก็จะต้อง ออกไข่เป็นฤดูนะครับนี่เราให้ดูภาพมุมสูงกันอันนี้ต้นเก๊กฮวยนะครับ สวยๆเลยกำลังรอให้มันออกดอกนะครับแล้วก็เราจะมาทำน้ำเก๊กฮวยกันครับ นี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเหลืออีก นิดเดียวก็จะเสร็จแล้วนะครับช่างบอกโอ้ยกูเหนื่อยจังกูขอนั่งพักก่อนสักครู่นะครับ นี่นะครับดื่มน้ำดื่มท่ากันนะครับทำต่อครับ นี่ ตรงยอดบนสุดนะครับเราก็จะใช้เป็น ตัว ไปตัด ไปแอบตัดยางมานะครับยางสายยางรดน้ำเห็นไหมครับเอาสายยางรดน้ำสีน้ำเงินเนี่ยเอามาทำเป็นวงกลมๆแบบนี้แล้วก็ เอา ยาคานะครับมาทำเป็นกำๆนะครับแล้วก็ผูกนะเพื่อเราจะมาใส่ ตรงยอดเนี่ยครับยอดซุ้มเนี่ยเพื่อให้เขาเต็มนะครับ กันลมกันฝนได้ แต่มันก็คงจะต้องมีรั่วบ้างนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำแบบแน่นมากนะครับ ถ้าใครที่ทำแน่นมากมันก็จะต้อง มันอาจจะหนักขึ้นนิดนึงนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับอยากได้หนาแบบบางอันนี้ก็สำเร็จรูปนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซุ้มแรกก็ ทำเสร็จไปเรียบร้อยสวยงามนะครับก็พลิ้วไหวเลยทีเดียวเชียวแหละนะครับ ทำมาทั้งหมด2ซุ้มนะครับเพราะว่าเรามีเสา2เสานะครับนี่ซุ้มเสร็จแล้วนะครับ อันนี้น้องเป็ดนะครับจะเห็นว่าซุ้มเนี้ยทำไมต้องมีถังออกซิเจนด้วยนะครับโอ้ยถังออกซิเจนใหญ่เชียวนะครับอันนี้ถังออกซิเจนเมื่อก่อนนี้เรา เอาไว้สำหรับเคลื่อนย้ายปลาคาร์ฟนะครับปลาคาร์ฟในบ่อเราก็มีเพื่อนๆพี่น้องๆมาแบ่งปลาคาร์ฟไปแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับถังออกซิเจนในการ เป่าลมนะครับเป่าลมในถุงเวลาเคลื่อนย้ายนะครับ นี่ก็มาจิบกาแฟแบบนี้นะครับทำซุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วมันต้องใช้งานได้จริงครับนะครับสามารถที่จะมานั่ง จิบกาแฟกันไป กาแฟก็นั่งแบบปลอมๆนะเพราะว่าแก้วเปล่าครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศรวมๆของที่ออฟฟิศนะครับใครที่อยากมาเที่ยวนะครับมาชิมกาแฟได้เลยนะครับผมเลี้ยงกาแฟครับ ก็คือซื้อไก่ไข่10ตัวขึ้นไปนะครับเราก็มีกาแฟเลี้ยงแล้วนะครับ1แก้วครับ ใครที่ชมผมอยู่ในขณะนี้นะครับก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโอ้โหถ่ายไปยันแบบนอกโลกเลยทีเดียวเชียวแหละนะครับ